ผสมดีใช้แล้วโดดเด่น
เขาเล่าไหม เล่ามาเยอะขนาดนี้นะ
ขอราคาได้ไหม
มาคุยแซบโชว์แล้วและนานๆจะมาแวะรายการพี่ทีหนึ่ง
ค่ะ
ขอโปรโมชั่นที่ดีที่สุด
เอาไปดีที่สุดไปรายการอื่นจะขาย
เอาที่สุด
แปดหมื่น นะขวดละ แปดหมื่น
ไม่จริงไม่จริงพี่ดูอยู่ไม่จริง
คืออย่างที่หอมบอกว่าตัวเนี้ยพอเพื่อนบอกราคาแล้วหอมการันตีอ่ะถ้าราคาขนาดนี้ไปขายเลยค่ะถือว่าผ่านตัวนี้นะคะห้าขวดเขามีโปรโมชั่นนะจริงๆตกขวดละห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะแต่ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเป็นเซ็ตสุดคุ้มเลยหอมจะบอกว่าเวลาซื้อของให้ซื้อตอนเขาเปิดตัวใหม่ๆ
อ่ะ
อืม
นี่คือราคาที่ดีที่สุดเพราะก่อนเพราะหลังจากนี้เขาจะขึ้นแล้วนะห้าขวดนะคะจากปกติราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะวันนี้เปิดตัวเหลือไม่ถึงพันค่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอาไปห้าขวด
โอ๊ยตกขวดไม่ถึงสองไม่ถึงสองร้อย
ใช่ถ้าเซรั่มตกขวดแล้วไม่ถึงสองร้อยไม่ต้องคิดมากเลยค่ะสั่งซื้อนะคะสนใจสั่งซื้อนะคะเข้าไปพิมพ์ Google เลยนะหรือ Facebook ก็ได้คุณพิมพ์คำว่า Aurablue A U R A B L U E
แม่ชอบ
ทำไม
Aura
ลิ้นคุณมากเลย
สำสำเนียงเหมือนมะตูมเลย
เออ
Aura Blue
นี่แหละเหมือนเลย
คุณคะลิ้นคุณไม่น่าโสดเลยนะคะ
ค่ะไม่ใช่แค่ลิ้นดิฉันว่าเอวดิฉันก็ดีนะคะเสียดายของนะคะเข้ามาค่ะ
น่าใช้เป็นประโยชน์หน่อย ค่ะ ค่ะ
<laughs> หรือว่าจะ add ไลน์นะคะที่ add ไลน์ Aurablue นะคะมี at ข้างหน้านะคะแล้วก็ Aurablue นะคะหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านหน้าจอทีวีตรงนี้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวนะคุณสองคนมาแต่ทะลึ่งเมื่อกี้คนฟังก็ฟังโปรโมชั่นไม่ทันขออีกทีหนึ่งห้าขวดข้างหน้าต้นหอมเนี่ยเท่าไหร่
โปรโมชั่น ปกติราคาอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบบาทห้าขวดอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทวันนี้ไม่ขายค่ะเปิดตัวเอาไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทห้าขวดตกเซรั่มขวดละไม่ถึงสองร้อย
ค่ะคุณ
และ
ราคานี้กับแบรนด์คุณภาพขนาดนี้ไม่มี
คะ
และที่ทราบมาว่าพอได้
แล้ว
Aurablue แล้วเนี่ยกล่องเนี่ยก็ยังมีมีมูลค่าอยู่ด้วย
อืม
เขาทำอะไรอ่ะ
เขาก็เอาไป
กล่องเนี่ยถ้าที่จำไม่ผิดนะเขามีค่าให้ส่งมาชิงรางวัลสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์
เข้าไปถามใน ไลน์ นะคะ ไลน์ อันนี้จะเป็น Aura Blue ที วี นะถ้าคุณอยากได้แบบกล่องไม่อยากไปทิ้งมันทำประโยชน์อะไรให้คุณได้นะคะก็คือ at Aura Blue ที วี ค่ะ
ค่ะนี่
ย้ำอีกทีนะ
ถือว่าเป็นโปรที่ดีมากวันนี้
คือจ่ายจ่ายไปพันเนี่ยคุณได้เงินทอนด้วย
ทอนด้วย
แล้วคุณได้ Aurablue ที่ต้นหอมใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกับคนที่ผิวและผิวสีอยากใช้ผิวกระจ่างขึ้นโดยที่ไม่มีสารเคมีลอง Aurablue เปิดใจ Aurablue ได้ราคาที่หลอดนึงอะขวดนึงเนี่ยมันต่ำกว่าสองร้อยบาทอีกด้วยและใช่และณ
ณตอนนี้นะ
นะตอนนี้นะมัน
ตอนนี้
ควรรีบซื้อ
เป็นช่วงโปรโมชั่นนะ
และที่สำคัญนะกล่องเนี่ยอย่าทิ้งนะทีมงานฝากบอกเลยว่ากล่องเนี่ยมีค่าชิงรางวัลได้เข้าไปเข้าไปถามข้อมูลได้ที่
ควรรีบซื้อ
ไลน์ at Aura Blue Double ความสุข Double ผิวสดใสด้วยนะรางวัลใหญ่คืออะไรเป๊กกี้ Toyota Yaris
รางวัลใหญ่ โอ้โหรถยนต์นะ
ใช่
ไม่ใช่แค่รถอย่างเดียวนะเขามีทองคำแจกด้วยนะไก่แค่กล่องที่คุณต้องทิ้งลงถังขยะอ่ะ
อืม นี่เขา
เออ
อืม
ใส่ใจนะเพราะฉะนั้นรีบลุ้นกันนะคะของดีด้วยนะคะแล้วก็กล่องเนี่ยก็สามารถลุ้นรางวัลได้ด้วยสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอค่ะหรือว่า ไลน์ แอดนะคะ Aura Blue ที วี แล้วซื้อวันนี้โปรโมชั่นดีมากนะคุณผู้ชมค่ะห้าขวดที่เห็นเลยเก้าเก้าเก้านะรีบซื้อตอนนี้ก่อนที่ทุกคนจะรู้ว่าใช้ดีแล้วเขาจะขึ้นราคาซึ่งเขาใช้ดีอยู่แล้ว
ใช่ ซึ่ง
อืม
มันมันจะเป็นช่วงแรกแหละที่สินค้าเปิดตัวจะราคาถูกที่สุดอันนี้แนะแนะคุณผู้ชมเลยนะ
ใช่ต้อง รีบเลย ค่ะ
อ่ะเอาอย่างนี้นะครับ
คะ
ให้น้องสาวผมพักสักครู่ช่วงหน้าอยู่กันต่อไหม